วันนี้เล่าถึง SpaceX ประวัติศาสตร์ของมนุษย์อะมีแค่ 4 คนที่เคยพามนุษย์ขึ้นไปเกิน orbit มีจีน มีอเมริกา
อเมริกา
มีรัสเซีย
อ่าฮะ
แล้วก็มีอีลอน มัสก์รู้ว่าครั้งล่าสุดที่เราเอาคนไปดาวอังคารอะคือ 1969 หลังจากนั้นต้นไปอะเพราะเราชอบคิดว่าเฮ้ยเทคโนโลยีต้องดีขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงๆ เทคโนโลยีไม่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ มันแย่ลงด้วยซ้ำไป เพราะหลังจาก 1969 เราไม่เคยพาคนกลับไปดาวอังคารเลยของ NASA นวัตกรรมของ Spaceship อะไม่เคยดีขึ้นเลย เพราะกระบวนการที่ NASA ใช้ สิ่งที่ NASA ทำก่อนหน้านี้ NASA จะแบบไม่อยากที่จะ launch เยอะเพราะมันใช้เงิน เขาก็เลยแบบคำนวณให้แบบโหหลายๆคนที่ฉลาดมากๆมาคำนวณกันในห้อง make sure มัน perfect แล้วค่อย launch อีลอนไม่อีลอนกลับกันอีลอนบอกว่าไม่ต้องคำนวณเยอะแต่ launch เลยระเบิดตรงไหนแก้ตรงนั้น เขาเจ็บเร็วรู้เร็วทำเร็วแก้เร็วอีลอนเป็นนับเขาเป็นองค์กรแล้วกันนะ
อ่าฮะ
SpaceX เป็นองค์กรที่ Spaceship ระเบิดเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์และเขาเป็นองค์กรแรกที่แบบ rocket ขึ้นแล้วอะ land ลงจอดได้
ลงจอดได้ เออเออเนี่ยผมคุ้น
ลงจอดได้
ว่าเขาเป็นคนแรกที่ทำได้
ใช่ เพราะมันเขาบอกว่ามันเหมือนเครื่องบินอะโหแบบมหัศจรรย์มากอะและคือเขาก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วอะ private institution อะมันมีเหตุผลนะที่ SpaceX เกิดเป็นเพราะว่า space exploration อะมันไม่ใช่เป็นของรัฐละมันเป็นของเอกชน มันก็เลย work และความคิดเอกชนอะไม่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้คือ
ทำอะไรก็ได้ปะเอกชน
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่บอกเลยว่ารัฐยังไงก็สู้เอกชนไม่ได้ ทุกด้านเลย ทั้งที่แบบเราชอบมาบอกโอ้นาซาแต่ตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงนาซาตอนนี้คนพูดถึง SpaceX
เออ SpaceX อย่างเดียวเออ
ใช่